สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกันเช่นเคยรายการผู้ว่าพาเที่ยว สำหรับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชม มาเที่ยวชมบ้านรักไทย บ้านรักไทยนี้ตั้งอยู่ที่ หมู่ที่ 6 ตำบลหมอกจำแป่ นะครับ ก็จากห่างจาก ที่อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนไม่ไกลครับประมาณ 40 กิโลเมตรเท่านั้นเอง เดินทางโดย ใช้รถยนต์ขึ้นมาก็ใช้เวลาประมาณ 40 นาทีเท่านั้นเองนะครับ วันนี้เนี่ยที่มาบ้านรักไทยเนี่ย ผมจะพาท่านผู้ชมมาเที่ยวงาน เทศกาลชิมชา ซึ่งทางท่านพาณิชย์จังหวัดเนี่ย ได้ จัดงานนี้ขึ้นเพื่อให้เทศกาลชิมชาเนี่ยเป็นที่รู้จัก แก่นักท่องเที่ยวและคนทั่วไป เพื่อเขาจะได้มาท่องเที่ยว บ้านรักไทยแห่งนี้นะครับ ตลอดทั้งปีเพราะข้างบนนี้เนี่ยอากาศดีมากเลยครับ บรรยากาศท่านจะเห็นว่าท้องฟ้าแจ่มใส รับรองว่าไม่มีหมอกควันครับ แล้วก็คงจะได้เวลาที่จะไปชม เทศกาลกันได้แล้วครับเชิญครับ
ในสัปดาห์นี้รายการผู้ว่าพาเที่ยวจะพาคุณผู้ชมเดินทางไปยังบ้านรักไทยเพื่อเปิดตัวสถานที่ท่องเที่ยวแหล่งชอบแห่งใหม่กับสโลแกนแอวตึงวันบ้านรักไทยย่านการค้าสร้างสรรค์บ้านรักไทยกระตุ้นเศรษฐกิจภูมิภาคสู่ภูมิภาค
在我前方有一扇门，我轻轻推开这扇门。
บ้านรักไทยตั้งอยู่หมู่ที่ 6 ตำบลหมอกจำแป่ อำเภอเมือง จังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นหมู่บ้านชาวจีนยูนาน อดีตทหารจีนคณาชาติ กองพล 93 ก๊กมินตั๋ง อยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเล 1,776 เมตร โอบล้อมไปด้วยทิวเขาอันอุดมสมบูรณ์ ด้วยความที่บ้านรักไทยมีพื้นที่เหมาะสมกับการปลูกชาพันธุ์ดีที่นี่จึงเป็นแหล่งท่องเที่ยวขึ้นชื่อในเรื่องของชาที่นักท่องเที่ยวนิยมมาชิมชา รวมทั้งการมาลิ้มลองเมนูเด็ดอย่างขาหมูหมั่นโถ ที่บ้านรักไทยมีของฝากให้เลือกซื้อกันเยอะแยะ เช่นชาเขียว ชาอูหลง ชามะลิ รวมทั้งของฝากอื่นๆ เช่นบ๊วยจีน ลูกท้อ เสื้อ รองเท้าจีน ถ้าหากว่าใครอยากจะสัมผัสไร่ชา ที่บ้านรักไทย ตามเนินเขารอบๆ ก็จะมีไร่ชาให้ได้ศึกษาวิธีการปลูก การเก็บใบชา รวมทั้งขั้นตอนอื่นๆ ในการผลิตชาดีที่มีคุณภาพด้วย และในวันนี้สำนักงานพาณิชย์จังหวัดแม่ฮ่องสอน จึงได้ร่วมกับชุมชนบ้านรักไทย จัดงานย่านธุรกิจสร้างสรรค์บ้านรักไทย เพื่อส่งเสริมการตลาด และส่งเสริมภาพลักษณ์ที่ดีให้แก่จังหวัด ประชาสัมพันธ์สินค้า ย่านธุรกิจสร้างสรรค์ตลาดบ้านรักไทย โดยมีนายสุรพลพนัสอัมพล ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นประธานเปิดงาน ย่านธุรกิจสร้างสรรค์ ตลาดบ้านรักไทยมีหัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานภาครัฐเอกชน และผู้ประกอบการ ประชาชนในพื้นที่ร่วมกิจกรรม
Get your toast out with a fork. Do your own electrical work.
ครับต้องขอบคุณกระทรวงพาณิชย์
พื้นที่บ้านรักไทยนะคะ
Teach yourself how to fly.
จะได้ ช่วยกัน
Eat a 2-week-old unrefrigerated pie. Dumb way.
ต้มนะครับผสมกับน้ำผึ้งไปชิมได้เลยนะครับ
น้ำผึ้งก็เป็นน้ำผึ้งแท้ด้วย
ดีต่อสุขภาพด้วยนะครับดื่มแล้วชุ่มคอนะครับสำหรับ
ทุกๆร้านของเรายังเปิดให้
กับมีรีวายรักไทยนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะประกาศเมื่อวานนี้มีร่วมแข่งขันทั้งหมดอุตสาหกรรมนะครับสำหรับประธานของคณะกรรมการบอกว่าคะแนนนี่คือห่างกันแค่ 0.5 เท่านั้นเองนะฮะเพราะว่ารสชาตินะครับก็
แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะชมการเก็บชาที่บ้านรักไทยนะคะที่สวนชาลีวายค่ะ
ครับผมและ ท่านวัฒนธรรมนะครับเป็นขาประจำของชารักไทยทางท่านผู้ใหญ่จตุรงค์นะครับจะได้มอบของที่
ครับวันนี้เรา มาชิมชากัน ผมดูทั้งนักท่องเที่ยวและทางหัวหน้าส่วนราชการต่างๆนี่ ไปเที่ยว เทศกาลชิมชาบ้านรักไทยเนี่ยนะครับเราได้ชมการแสดงซึ่งเป็น วัฒนธรรมประเพณีของพี่น้องชาวจีนยูนานซึ่งบัดนี้เขาอยู่บ้านรักไทยเขาเป็นคนไทย 100% แล้วนะครับแล้วเขาก็ได้ช่วยกันทำมาหากิน ได้ ทำให้ชายแดนตรงนี้มีความมั่นคง สร้างครอบครัวสร้างบ้านเรือน ปักหลักที่นี่อย่างมั่นคงแล้วก็ทำเป็น หมู่บ้านท่องเที่ยวก็คือบ้านรักไทยอย่างนี้ เราได้ชมวัฒนธรรมของเขาหลากหลายนะครับการแสดงเสร็จแล้วเราก็มอบรางวัลซึ่ง ให้กำลังใจเขาในการที่จะ ชาต่างๆว่าใคร รสชาติดีรางวัลที่1ที่2ที่3ต่างๆเนี่ยแล้วก็ให้กำลังใจเขาหลังจากนั้นก็ไปชิมชากันก็มีชาหลายประเภทครับ รู้ถึงวิธีการชงชาจะทำยังไงให้รสชาติดีแล้วการผสมการดื่มชามีเทคนิคยังไง ทุกอย่างมันเป็นภูมิความรู้ทั้งนั้นเลยแล้วก็ จิบชา รสชาติดีแล้วก็บรรยากาศที่ริม สระน้ำอ่างเก็บน้ำ ซึ่งให้บรรยากาศอากาศก็เย็นสบายนะครับมาท่องเที่ยวได้ตลอดปี เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยคุ้มค่าครับ ที่ได้มางานเทศกาลชิมชาของบ้านรักไทย นะครับ
เดี๋ยวได้ผู้ว่านี้ เดินไปเลยครับ เอาละ
ขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงชุดแรกด้วยนะครับรำพักจีนยู
15 ปี ปีไต้เฮายันผ่านเมือง เจอลีเป็นในมาเฮินเยหากเป่า นำเป็นสายอ่อนกันไปฮอดกว่ากูดังทับกันเล่อ้อย ความใจขานใจ25 ปีลียินผ่านไหลผ่านเมือง ก็เปิว่าคงอายเลิงฮิตหายเมื่อต่อ
ได้ไปสิ
คงใจเลอเลอลองเฮาติ้วตีนอนไล่ปล่อยเป็ดมา น้ำตาไตไหล นานหลายปีปี ไต้เฮาไลกวายเมืองเมื่อปานอ่อนอยู่กันมามีตังมนจอ อ่อนหากิน อ่อนที่ไหม ยังในอันเจอ ไต้เฮาอยากมา เมื่อไหน น้ำตาไต้ไหล ย้อนมือผัดไก่
คือต้องเล่าอย่างนี้ก่อนนะครับว่าโครงการตัวนี้เป็นนโยบายหลักของกระทรวงพาณิชย์ที่จะส่งเสริมให้ธุรกิจที่ มีนวัตกรรมใหม่ๆมีผลิตภัณฑ์ของเป็นของตนเองแล้วก็มี เอกลักษณ์นะครับ ก็ที่จะส่งเสริมให้เป็นหมู่บ้านเกี่ยวกับว่าบ้านธุรกิจสร้างสรรค์หรืออะไรย่านธุรกิจสร้างสรรค์เนี่ยนะฮะ เมื่อก่อนเนี่ยย่านเนี้ยการส่งเสริมเนี่ยเขาจะเรียกว่าย่านการค้าซึ่งคำว่าย่านการค้าเนี่ยมันกว้างเกินไป
ครับวันนี้ท่านผู้ว่านะครับจะได้อุดหนุนนะครับการเลือกซื้อชาของ
แล้วมันจะสัพเพเหระมันจะอาจมีตลาดสดมีวัสดุก่อสร้างมีแบงก์มีอะไรอยู่ถนนเส้นนั้นมันก็เป็นย่านการค้าได้หมด
ชมรมผู้สูงอายุบ้านรักไทยด้วยนะครับ และวันนี้ท่านผู้ว่าก็ได้รับของที่ระลึกนะครับเป็นชา
แต่คราวนี้ว่าทางกระทรวงพาณิชย์ ได้ทำมาหลายปีได้ประเมินนะฮะว่า
และต่อไปท่านจะได้ดื่มทุกวันนะฮะก็จะได้เป็น
ว่าอย่างนั้นมันจะกว้างไป
ผู้ว่าราชการจังหวัดที่หน้าตาอ่อนที่สุดในประเทศไทย
ก็ใช้คำว่าย่านธุรกิจสร้างสรรค์ คราวนี้พอคำว่าย่านธุรกิจสร้างสรรค์เนี่ยมันก็มีข้อคำจำกัดความมีกรอบนะครับอย่างที่กราบเรียนเบื้องต้นว่า
เพราะดื่มชาจากบ้านรักไทย
มันจะต้องมีความเป็นเอกลักษณ์ของสถานที่นั้นๆมี ความคิดสร้างสรรค์มีนวัตกรรมใหม่ๆมีอะไรที่มันเป็นไฮไลท์ เราก็ได้ คิดกันนะครับผมคิดก่อนที่ผมจะย้ายมาอยู่นี่อีกว่า
ครับเรียนเชิญเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะไปเก็บชาร่วมกันนะครับ
เราจะต้องใช้ บ้านรักไทยเนี่ยเป็นเพราะผมจะมาที่นี่บ่อยนะครับแล้วก็เลยนำเข้าที่ประชุมเกี่ยวกับ ของจังหวัดนะครับคณะกรรมการที่จะส่งเสริม คณะกรรมการทุกท่านก็เห็นด้วยนะครับเห็นด้วยท่านผู้ว่าก็เห็นด้วยแล้วก็ยังขยายความอีกว่าต่อไปเนี่ยของเราเนี่ยจังหวัดแม่ฮ่องสอนเราเนี่ยก็มันมีหลายหมู่บ้านที่มีเอกลักษณ์อย่างนี้น่าจะเชื่อมโยงอย่างเช่นที่อำเภอปาย นะครับบ้านสันติชนหรือไงเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะครับอันนั้นก็เป็นหมู่บ้านของ
ถ่ายรูปหน้าร้านเลยไหมฮะถ่ายรูปหน้าร้านเลยครับ
ชาวจีนเหมือนกันนะครับอันนี้ก็เลย สำหรับปีนี้จัดช้าไปนิดนึงเพราะว่าผมขอปรับ เรื่องของงบประมาณขอปรับมากระทรวงก็กรุณาให้เพิ่มมาก็เลยมาจัดช่วงนี้นะครับแล้วก็ต่อไปเนี่ยทุกๆปีเนี่ยผมกำลังจะคุยกับผู้บริหารของหมู่บ้านผู้ใหญ่บ้านแล้วก็
ดูสิครับว่านี่คือลูกสี่นะครับ
ผู้นำหมู่บ้านที่นี่เนี่ยเราจะจัดช่วงเอาช่วงไฮไลท์นั่นคืออาจจะเป็นธันวา
ยังแบบว่ายังหุ่นดีอยู่เลยนะครับเคล็ดลับก็ได้แล้วนะครับดื่มชาทุกวันนั่นเองครับ
มกราหรือไม่เกินกลางเดือนกุมภานะครับจะจัดอาจจะเป็นจัดเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์ศุกร์เสาร์อาทิตย์ศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วก็จะมีลักษณะของอาจจะมี
เอาละครับโดนพูดกัดกันแล้วตอนนี้
การนั่งชิมชาการมีการแสดงมีการละเล่นอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับเพื่อที่จะ แสดงว่าณจุดนี้เนี่ยเรามีเอกลักษณ์
เชิญทุกท่านที่ร้านเลยนะครับเพราะเดี๋ยวตอนเที่ยงครึ่งนะครับเราจะได้ไปเก็บใบชากันนะครับ
เหมาะสมกับคำว่าการเป็นย่านธุรกิจสร้างสรรค์
ขอเรียนเชิญครับ
บ้านรักไทยตำบลหมอกจำแป่นะครับเป็น ชนชาติชาว จีนยูนานนะครับก็วิถีชีวิตก็เขาอยู่กับป่า อยู่กับ ธรรมชาติ แล้วก็ตามที่เห็นในภูมิทัศน์และภูมิ ความเป็นอยู่ของประชาชน บรรยากาศก็ดีเพราะว่า ประชาชนกับป่าอยู่ร่วมกันได้ ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยว บรรยากาศดีนะครับก็ ทั้ง วิถีชีวิต แล้วก็
Country Roads นะครับ
ทางสัญชาติ ชนชาติจีนที่มาอยู่ในเมืองไทยที่เป็นคนไทยด้วยกันนะเขาก็ยังมีประเพณีวัฒนธรรมเดิมเขาอยู่
ฟัง ถ้าแปลออกมาแล้วน่าจะเข้ากับบรรยากาศตรงนี้นะ
ก็ผสมผสานกับ
แต่ผมก็ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรนะครับ
ชนชาติไทยใหญ่ที่อยู่ร่วมกันรวมทั้งคนไทยที่อยู่ในพื้นที่ร่วมกันสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างกลมกลืนแล้วก็
เอาออกมาแต่แปลไม่ได้
มีความสุขนะครับก็ มีทั้งประเพณีวัฒนธรรมหลายชนเผ่าที่อยู่ร่วมกันสามารถอยู่ร่วมกันได้ครับ
Set fire to your hair, poke a stick at a grizzly bear. Eat medicine that's out of date, use your private parts as piranha bait. Dumb ways to die, so many dumb ways to die. Dumb ways to die, so many dumb Ways to die. Get your toast out with a fork. Do your own electrical work. Teach.
เอาให้ทางหัวหน้าส่วนชิมด้วย ดมก่อนนะ
在我前方有一扇门，我轻轻推开这扇门，你迷人的眼神散发着温存，感觉你。
เห็นไหมดอกมันหอมมะลิเนี่ย เออ เหรอ ชลาเหรอดีดีเลยเดี๋ยวผมดื่มเยอะๆเลย นะ ชะลอความแก่ได้เลย
就是我命中的那个人。
你终于打开这扇门，其实我已等得心急如焚。你美丽的红唇散发着青春，你就是我生命中的那个人。
ยกแล้วทำให้มันคว่ำไม่ได้นะ ทำให้มันคว่ำไม่ได้ ต้องมีเทคนิคเอาเลย เห็นไหม
ท่านต้องทำเร็วๆค่ะทำอย่างนี้ทีเดียวเลย
เดี๋ยวผมจะทำเป็นตัวอย่าง ทำเป็นตัวอย่างนะ นี่ทำตัวอย่างนะ เห็นไหมเห็นไหมโอเค โอเคเสร็จแล้วก็
ชามะขามป้อมผสมน้ำผึ้ง
ผสมน้ำผึ้งเอา โอ้โหรสชาติ อร่อย อันนี้ชอบแบบว่ารสชาติคนไทย <laughs> คนไทยหวานหน่อย ไม่คนจีนเวลาเขาดื่มชาเขา ต้องถืออย่างนี้แล้วก็ยก จน
ชามะขามป้อมดื่มแล้วทำให้ชุ่มคอแก้ไอ
ชนแก้วกัน หนึ่งจอกคารวะหนึ่งจอกแล้วก็
นะ
มะขามป้อมนั่นแหละผสมกับ ใช้ได้ครับ ใช้ได้นะไอ้ที่พี่ฐานชิมเหมือนเราไหม มันรสชาติเป็นไง หน่อย ถ้าได้ ไม่มันจะอร่อยตรงไหนพอน้ำเข้าไปในคอแล้วมันเหลือที่เราจะแตะลิ้นเนี่ยเมื่อมันจะมี ป้อง ได้ชาไปเยอะแล้วไปดื่มเดี๋ยว นะอายุยืนนะ ครับ นะครับ
你是我的人，
我是你的人，
从此我们是世上最幸福的两个人。
我要从清晨陪你到黄昏，
手牵手走。
อ๋อ ที่บ้านรักไทยเนี่ยก็คือหนึ่งก็คือความเป็นธรรมชาตินะคะมาที่นี่อากาศแทบจะบอกได้ว่าเย็นทั้งปีอะค่ะ แทบจะไม่มีหน้าร้อนนะคะหน้าหนาวก็ค่อนข้างจะหนาวจัดอากาศก็จะอยู่ที่4องศาต่ำกว่า10อะค่ะพูดง่ายๆนะคะแล้วก็ช่วงหน้าร้อนก็20ต้นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะอากาศค่อนข้างจะดีเป็นความเป็นธรรมชาติค่ะมาที่นี่ก็คืออาหารอร่อยขาหมู <laughs> ขาหมูมันโถอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มียำใบชานะคะที่ขึ้นชื่อที่นี่นะคะก็ ยังเป็นความเป็นธรรมชาติ นะคะที่นี่ รับรองว่าคนที่ชอบธรรมชาติค่ะมาที่นี่แล้วก็จะต้องประทับใจแน่นอนนะคะ
ค่ะสุดท้ายอยากให้เชิญชวนมาเที่ยวบ้านรักไทย
ค่ะ อย่างคนที่อยู่เชียงใหม่กรุงเทพอยู่เมืองกรุงนะคะคงจะเจออะไรภาวะมลพิษมากมายนะคะถ้ามาถึงที่นี่รับรองมาถึงที่นี่เราจะชอบมากค่ะก็คืออากาศเย็นแล้วก็ความเป็นธรรมชาติอาหารอร่อยค่ะ
ที่บ้านรักไทยนะครับมีครบครันทุกสิ่งอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติแล้วก็อากาศดีตลอดทั้งปีนะครับเรามีบึงน้ำที่กว้างนะครับและเย็นสบายด้วยนะครับและนอกจากนั้นนะครับสำหรับเรื่องของอาหารก็อร่อยนะครับสามารถมาชิมกันได้หลายเมนูนะครับทั้งขาหมูหมั่นโถนะครับหรือจะเป็นขาหมูพันปีนะครับแล้วก็มียำยอดใบชาด้วยนะครับซึ่งนักท่องเที่ยวมานั้นจะต้องได้ชิมกันนะครับและนอกจากนั้นนะครับสำหรับเรื่องของสถานที่พักนะครับขณะนี้เจ้าของผู้ประกอบการทั้งรีสอร์ทนะครับก็ได้ลดราคาเป็นพิเศษแล้วด้วยนะครับก็ต้องรีบมาพักผ่อนนะครับแล้วมาเที่ยวที่บ้านรักไทยในช่วงนี้กันนะครับรวมไปถึงเรื่องของการแต่งกายครับที่นี่เรามี ชาวจีนยูนานอาศัยอยู่ที่นี่เยอะนะครับเรามีการจำหน่ายชุดจีนยูนานด้วยนะครับทั้งชายและหญิงทั้งผู้ใหญ่และของเด็กด้วยนะครับมีบริการให้เช่านะครับเพื่อให้นักท่องเที่ยวนั้นได้ถ่ายภาพตามมุมต่างๆนะครับที่ผู้ประกอบการนั้นได้ทำไว้ตกแต่งหน้ารีสอร์ทหรือว่าหน้าร้านเป็นของตัวเองด้วยครับ
Set fire to your hair. Poke a stick at a grizzly bear. Eat medicine that's out of date. Use your private parts as piranha bait. Dumb ways to die. So many dumb ways to die.
Dumb ways.
ครับวันนี้รายการ ผู้ว่าพาเที่ยวทาง tonwan เคเบิลทีวี ก็คงจะได้เวลาที่จะ ผมนำรายการจากลาท่านผู้ชมไปก่อน นะครับพบกันใหม่ในตอนหน้าในสัปดาห์หน้า ขอสวัสดีครับ
你是我的人，
我是你的人，
一定要做这世上最幸福的两个人。
我要用热情温暖你的心。
手牵手，
บ้านรักไทยยินดีต้อนรับค่ะ
走过这一生，手牵手，走过这。